แนน คุณแม่ แม่มาได้ยังไงอะครับ
พี่ชวิน ฉันจะพาลูกกลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับแม่นะ
แนน พี่ขอโทษ พี่ขอโทษได้ไหม พี่รู้ว่าพี่ผิดไปแล้วอะ พี่กับเขา เราเราจบแล้ว เราจบแล้วจริงๆ แม่ครับ แม่บอกแนนให้หน่อยได้ไหมครับว่าผมขอโทษ
เป็นลูก